หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 หลักการทำงานโปรแกรมประมวลผลคำ ความหมายของโปรแกรมประมวลผลคำ โปรแกรมการประมวลผลคำ Word Processing เป็นการนำหลายๆคำมาเรียงกันให้อยู่ในรูปแบบที่กำหนด ซึ่งเราสามารถกำหนดได้ว่าจะมีกี่ตัวอักษรต่อหนึ่งบรรทัด หรือหน้าละกี่บรรทัดกั้นระยะหน้าหลังเท่าไหร่และสามารถ แก้ไขเพิ่มเติมได้สะดวกจนกว่าจะพอใจแล้ว จึงสั่งพิมพ์เอกสารนั้นๆออกมากี่ชุดก็ได้ซึ่งเอกสารที่ได้จะเหมือนกันทุกประการโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่เราสามารถทำงานเอกสารและสั่งงานต่างๆ นี้ได้มีชื่อเรียกว่าโปรแกรม Word Processor Word Processor Program วิวัฒนาการของโปรแกรมประมวลผลคำ โปรแกรมประมวลผลคำที่มีใช้ในประเทศไทยในยุคแรกๆนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นโปรแกรมของต่างประเทศ เช่นโปรแกรม WordStar ของบริษัทไมโครโปรจำกัด ต่อมาในปี พุทธศักราช 2529 นายแพทย์ชสนะมกรสาร ได้พัฒนาโปรแกรมประมวลผลคำที่มีชื่อว่าราชวิถีพชวิธี Word PC เวอร์ชัน1.0 ต่อมาในปี พุทธศักราช 2532 สถาบันบริการคอมพิวเตอร์และภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ร่วมมือพัฒนาโปรแกรมประมวลผลคำภาษาไทยและอังกฤษโดยออกให้ง่ายต่อการใช้งานและมีความสามารถในการทำงานเช่นเดียวกับโปรแกรมประมวลผลคำอื่นๆ นี่คือ Microsoft Office รุ่น 4.3 1 Word 2 Excel 3 Access 4 Database Software 5 PowerPoint 6 Presentation Software ลักษณะของโปรแกรมประมวลผลคำที่ดี 1. มีระบบขอความช่วยเหลือ Help โปรแกรมประมวลผลคำที่ดีต้องมีระบบขอความช่วยเหลือที่ค่อยช่วยให้คำแนะนำช่วยแหละให้ผู้ใช้สามารถทำงานได้อย่างสะดวกและรวดเร็วเช่นหากเกิดปัญหากับการใช้งานหรือสงสัยเกี่ยวกับวิธีการใช้งานแทนที่จะต้องเปิดหาในหนังสือคู่มือการใช้งานของโปรแกรมก็สามารถขอความช่วยเหลือจากโปรแกรมได้ทันที 2. มีระบบอัตโนมัติ โปรแกรมประมวลผลคำที่ดีควรจะมีระบบอัตโนมัติที่จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถทำงานกับเอกสารได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นเช่นการตรวจสอบอัตโนมัติ Auto Format การแก้ไขอัตโนมัติ Auto Correct มีระบบใส่ข้อความอัตโนมัติตรวจสอบการสะกดคำผิดได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ 3. การใช้ข้อมูลร่วมกันกับโปรแกรมอื่นๆได้ โปรแกรมประมวลผลคำที่ดีควรมีความสามารถในการทำงานที่สร้างด้วยโปรแกรมอื่นได้มาใช้งานร่วมกับโปรแกรมได้เช่นการแทรกภาพอักษรสัญลักษณ์เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการดึงโปรแกรมเอกสารจากโปรแกรม Word Processing อื่น ๆ มาใช้งานโปรแกรมได้ 4. เรียนรู้การใช้งานได้ง่าย โปรแกรมประมวลผลคำที่ดีไม่ควรใช้เวลานานเกินไปสำหรับการเรียนรู้โปรแกรมควรมีบทเรียนสอนหรือสาธิตเกี่ยวกับขั้นตอนต่างๆ ในการใช้งานโปรแกรมเพื่อให้สามารถเรียนรู้การใช้งานได้อย่างรวดเร็ว 3. การใช้ข้อมูลร่วมกันกับโปรแกรมอื่น ๆ ได้ โปรแกรมประมวลผลคำที่ดีควรมีความสามารถในการทำงานที่สร้างด้วยโปรแกรมอื่นได้มาใช้งานร่วมกับโปรแกรมได้เช่นการแทรกภาพอักษรสัญลักษณ์เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการดึงโปรแกรมเอกสารจากโปรแกรม Word Processing อื่น ๆ มาใช้งานโปรแกรมได้ ประโยชน์ของโปรแกรมประมวลผลคำ 1. การเก็บเอกสาร การจัดเก็บเอกสารที่พิมพ์ขึ้นด้วยการดาดนั้นอาจจะสูญเสียหายหรือฉีกขาดได้แต่การจัดเก็บเอกสารในรูปแบบไฟล์นั้นจะอยู่ครบถ้วนตราบที่ใช้ในการเก็บบันทึกข้อมูลเช่นแผ่นซีดีฮาร์ดดิสก์อยู่ในสภาพดีและสมบูรณ์ 2. การค้นหาและเรียกใช้งานข้อมูล โปรแกรมประมวลผลคำจะมีความสามารถใช้ค้นหาข้อความหรือคำที่เราต้องการหรือแทนที่คำหรือข้อความด้วยคำใหม่โดยอัตโนมัติการเรียกใช้ข้อมูลก็ทำโดยง่ายและสะดวกเพียงแต่ทราบชื่อของไฟล์จะไม่ยุ่งยากเหมือนกับการเก็บเอกสารและเรียกใช้เอกสาร 3. การทำสำเนา การทำสำเนาเอกสารด้วยเครื่องพิมพ์ดีดจะต้องใช้กระดาษคาร์บอนและสามารถทำสำเนาได้เพียงครั้งละ 3-4 แผ่นในขณะคอมพิวเตอร์สามารถทำได้ไม่จำกัดและทุกสำเนามีความชัดเจนเท่าเทียมกัน จบการเรียนรู้หน่วยที่ 1